อันนี้คแต่พิชฌาบแต่เล็ว่ No not my car why I have to take it yet โอ้ยเย็นโลกาอะไรเย็นโลกาโชว์มาก ไล่เล่าค่ะโอ้มัน not take a fall put in your bag buffalo oh. ก <c oughs> ็ก็ก็คำวามอนป๊าป๊าไปนรูปแล้วเราเลี้ยวคุยไปยืนนักฟุตบอลเลยตึกตึกกับชั้นใครสวยกว่ากันชั้นต้องสวยกว่า <c oughs> <c oughs> <c oughs> จังค่ะโอ้ยสวยหน่อยก็ไม่ได้นะโอ้ย ฟังฟังอยนนิ้วแดดเปล่าอยู่อันนิ้วปะป๋าโอ้เขาไม่มองเขาเฮ้ยก็ลำคานว่ะ I tell you put the gob on there! I don't know why you not get the bag. Why I have to curly have to get the bag. I will. แปลกะมะมึงไม่ต้องกินเดียมึงอ่ะชอบกินแบบขี้ดินขี้ดอนโอ้ยดียนะที่เย็นอะโอ้พอฟังเราแล้ว,ลวมึงจะยืนหาเตียวมึงมานี่เราแล้ว,ลว Come on what you waiting for Come on ป๊าป๊าเมืออชอบพาก็เดินจังหวะกูก็เมื่อย em đây hả ủa